จากการปฏิรูปภาคการประมงของของประเทศไทยที่ผ่านมาตั้งแต่ปี2558นะครับจนเราได้รับใบเขียวนะครับธัญลักษณ์ก็คือใบเขียวที่เราปฏิบัติตามพันธะกรณีระหว่างประเทศและเป็นหลักสากลเพื่อที่จะดำเนินการให้มีสภาพคล่อง ขอเรียนกับพี่น้องชาวประมงทั้งประมงพื้นบ้านและประมงผ่านนิ์ว่าในรอบของการปฏิรูปภาคการประมงครั้งนี้นั้นเรามีความจําเป็นที่ให้พี่น้องชาวประมงนะครับต้องดําเนินการตั้งแต่ทํำยังไงให้เรือถูกสุขลักษณะนะทำยังไงให้เรือไปทําการประมงแล้วแรงงานนั้นได้อยู่อย่างมีความสุกก็คือปลอดภัย ทำยังไงให้เครื่องไม้เครื่องมือที่นำไปใช้ในการทำการประมงนั้นเนี่ยเป็นไปเพื่อการอนุรักษ์ที่สำคัญก็คือสู่หลักสากลก็คือเป็นมาตรฐานโลกฉะนั้นในการปรับเปลี่ยนนะครับการปฏิรูปการประมงครั้งนี้เนี่ยกรมประมงต้องขอขอบคุณที่น้องชาวประมงเป็นอย่างยิ่งใี้รัฐบาลโดยท่านพลเอกประยุทธ์นะครับ ในฐานะที่ท่านเป็นประธาน,นาคณะกรรมการนโยบายประมงแห่งชาติท่านก็ได้ดำรินะครับที่จะทำยังไงให้พี่น้องชาวประมงเนี่ยนะครับโดยเฉพาะประมงผาณิชย์และประมงพื้นบ้านเนี่ยได้มีวงเงินสินเชื่อเพื่อจะนำไปใช้ในการปรับปรุงเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์นะครับการใช้ใจ่ายในการจ้างแรงงานการติด นะครับเครื่องไม้เครื่องมือที่จะติดตามเรือเหล่านี้นะครับให้มันเป็นมาตรฐานสากลก็ได้ดำรินะครับมาให้กระทรวงกรเกษตรดำเนินการพลเอกประวิทย์วงสุวรรณในฐานะท่านลงมากำกับคณะกรรมการนโยบายประมงแห่งชาติก็ได้รับเรื่องนี้มาเร่งดำเนินการโดยด,วด่วนซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกรเกษตรและสาก์คือท่านดเรเฉลิมชัยสีอ่อนเนี่ยก็เลยได้เร่ง ในเรื่องนี้โดยตั้งคณะกรรมการขึ้นมาคณะหนึ่งเขาเรียกคณะกรรมการฟื้นฟูฟศักยภาพการประมงของไทยโดยมีท่านอางกรพลบุตรีมาเป็นประธานก็ให้แนวทางให้นโยบายที่จะขับเคลื่อนนะครับในเรื่องนี้มาโดยตลอด,ดกรมประมงเองโดยท่านอธิบดีมีศักดิ์ภักดิคงก็สนองนโยบายอย่างรวดเร็วก็เป็นที่มาของโครงการนะครับที่จะปรับได้ผลักดัน นะครับให้เกิดโครงการสินเชื่อเพื่อเสริมสภาพคล่องผู้ประกอบการด้านการประมงขึ้นนะครับซึ่งในโครงการนี้เองก็ผลักดันจนมีมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่26พฤิกาคพนาร5 6 3ก็คือครบครอบ,ครบ,ค,รบครบรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอนุมัติวงเงินมาจำนวน1 0 0 0 0มกับ300ล้านบาทโดยปล่อยสินเชื่อให้กับ พี่น้องชาวประมงโดยแบ่งขนาดเรือออกเป็นสองขนาดขนาดเรือที่มีขนาด60ตันกลอสขึ้นไปก็ถือว่าเป็นสินเชื่อรายใหญ่อันนี้วงเงินทั้งหมดภาพรวม500ล้านบาทสามารถให้กู้ได้รายละไม่เกิน10ล้านบาทอันนี้ปล่อยให้ธนาคารออมสินนะครับเป็นผู้ปล่อยสินเชื่อนอกนั้นก็เรือที่ต่ำกว่า60ตันกลอสรวมถึงเรือประมงพื้นบ้านด้วย ซึ่งมีอยู่ถึง5 0,000กว่าลำเนี่ยนะครับในวงเงิน5,300ล้านบาทโดยให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเป็นผู้ปล่อยสินเชื่อโดยวงเงินแต่ละรายต้องไม่เกิน5ล้านบาทนะครับที่สำคัญในโครงการนี้เองก็คิดอัตราดอกเบี้ยที่รัฐจ,จะชดเชยเนี่ยร้อยละ3ชาวประมงนะครับออกเองเนี่ย รอยละสี่สามารถใช้การค้ำประกันได้ถึงสี่ประเภทก็คือหนึ่งหลักทรัพย์ทัวไปทึ่งทราบเป็นการทั่วไปอาการตราฐานที่ที่ดินอันนี้เป็นหลักทั่วไปอันที่สองคือเรือประมงเรือประมงนี่สามารถนำมาเป็นหลักทรัพย์โดยให้กรมเจ้าท่าทึ่งเป็นนายทะเบียนในฐานะผู้จดทะเบียน,นยประเมินราคาแล้วก็นำเรือนั้นมาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันได้แต่ยิ่งกว่านั้นก็คือ ให้บสยนะครับโดยลดค่าธรรมเนียมนะครับบรรษัทรายย่อยนะครับสามารถค้ำประกันโดยลดค่าธรรมเนียมได้ด้วยแต่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือมติคอรอมอได้ให้กับบุคคลค้ำโดยรวมกลุ่มโดยเฉพาะเรือประมงขนาดเล็กสามารถค้ำประกันในการให้สินเชื่อในครั้งนี้ซึ่งขั้นตอนในการที่จะ ขอสินเชื่อก็ไม่ยากเลยครับเนื่องจากเรามีสมาคมประมงอยู่ในพื้นที่เนี่ยทั่วทั้งประเทศนะครับทั่วทั้งประเทศตลอดทั้ง22จังหวัดชายขวังท่านที่เป็นสมาชิกของสมาคมประมงพื้นบ้านก็ดีสมาคมประมงพาณิชย์ในแต่และจังหวัดเนี่ยนะครับซึ่งกรมประมงก็ได้ทำงานร,ร่วมกันในพื้นที่ระหว่างสมาคมนะครับในระดับส่วนกลางก็ กรมประมงกับสมาคมประมงแห่งประเทศไทยในระดับพื้นที่ก็ประมงจังหวัดประมงอำเภอกับสมาคมประมงในพื้นที่นะครับแล้วก็สมาคมก็จะให้คำรับรองว่าพบประมาณที่จะขอกู้ในครั้งนี้คุณสมบัติอันแรกเลยที่ตรวจก็คือ1เรือนั้นต้องมีทะเบียนจริงสอง ต้องไม่เป็นผู้ที่อยู่ระหว่างถูกดำเนินคดีตามกฎหมายประมงอันนี้เรื่องใหญ่เพราะเราไม่อยากให้เงินทุนทึ่งเป็นเงินของรัฐเนี่ยเอาไปใช้กับผู้ที่เคยกระทําความผิดนะครับหรืออยู่ระหว่างกระทําความผิดทันเมื่อผ่านขั้นตอนนี้แล้วก็เป็นขั้นตอนที่3ก็คือไปยื่นกับแบงค์นะครับทั้งออมสินและธนาคารทกตามขนาดของเรือนะครับแล้วก็จะปล่อยเงินกู้ตาม ลักษณะของการที่จะนำไปใชนะ้และขนาดนี้ก็ได้อนุมัติวงเงินที่มายื่นกู้ตามที่เรียนนะครับก็ไปแล้ว1,248รรายส่วนรายที่ยังเหลืออยู่ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการตรวจสอบหลักทรัพย์ก็ดีการทำประกันก็ดีอยู่ระหว่างทยอยนะครับซึ่งโครงการนี้นะครับตามโครงการที่ได้ขออนุมัติคอรมอรไว้เนี่ย ก็จะให้ผู้ยื Bref, Alles, ını, 25 25่นเนี่ยครับสิ้นสุดการยื่นสิ้นสุดการยื่นนะครับภายในวันที่ย5 2สิบ้ายสิบห้าพฤษภาสองพันายีนี้ที่ยื่นไว้แล้วนะครับแต่ยังไม่ได้เนี่ยอันนี้ก็อยู่ในระหว่างการพิจารณาไม่ได้สิ้นสุดวันที่ย5ส้า พฤษภานี้อันนี้ต้องต้องเข้าใจตรงนี้นะครับส่วนผู้ที่ยังไม่ยื่นเท่านั้นที่ให้เร่งรัดเข้ามายืน่นเพื่อที่จะขอใช้เงินในวงเงินที่เหลืออยู่เกือบ4,000ล้านนี้นะครับครับในการดำเนินโครงการนี้กรมประมงเองเนี่ยได้ตั้งคณะกรรมการอำนวยการโครงการสินเชื่อขึ้นเพื่อติดตามแก้ปัญหาฉะนั้นในระหว่างทางในตลอดเกือบหนึ่งปีนั้นการประชุมทุกครั้งก็จะได้นำปัญหาอุปสรรคเนี่ยมาแก้ไข ตลอดรายทางนะครับจนปัญหานี้แก้ได้ลุล่วงฉะนั้นนะครับในปัจจุบันนะครับในปัจจุบันที่ยังเวลาอีกสองอาทิตย์กว่าๆที่ยังมีวงเงินเหลืออยู่นั้นกรมประมงก็ขอเรียนว่าอยากให้พี่น้องชาวประมงที่ยังมีความสนใจนะครับ ยังมีความสนใจมีความต้องการที่จะใช้สินเชื่อนั้นเร่งรีบไปติดต่อที่สำคัญก็คือติดต่อได้ถามที่นะครับหนึ่งท่านไปที่สมาคมการประมงในพื้นที่ของท่านนะครับสองไปติดต่อที่ประมงอำเภอในเขตพื้นที่ของท่านประมงจังหวัดและของ หน่วยงานแบงค์สแบงค์ก็คือทอกศถึงใกล้ชิดกับท่านกรณีเรือต่ํากว่า60ตันกอลอหรือไปที่ธนาคารออมสินในพื้นที่ของท่านนะครับท่านก็จะได้รับความความดูแลเอาจะใส่เพื่อที่จะใช้ดอกเบี้ยต่ําในเกือบ4,000ล้านบาทนี้ก็ขอให้มีการเร่งรัดนะครับ